นะครับไปแง้มแง้มส้นตีนมันบอกว่ามันคันส้นตีนเพื่อนๆนะครับเจ้าแม่ดากดำของเรานะเพื่อนๆนะครับนับว่าเป็นบุญนะครับของไอ้เตี้ยเพื่อนๆเลยนะครับนะนะครับว่า ส่งหอคุณลงนะครับนะลงระวังเจ็บคอนะพอแล้วนะครับนะเหมือนกันนะครับ นะครับ มันเกินไปนะครับ <laughs> นะขายเสื้ออีกแล้วเหรอนะครับแล้วหมูล่ะหมูไม่ขายแล้วเหรอนะครับ ไอ้นี่มันจะขายอะไรล่ะครับสรุปมันจะขายอะไร ขายหมูนะครับ ไอ้แต่มันตาลกอาขำมากนะครับเอาส่งน้ำเบิ่งใส่มาพึ่งมะนาวให้ลงหน่อยนะครับสนมปลาครับนะว่า เย็นแป๊บดูเม้นไปก่อนนะครับไปไม่ได้ว่าใจเย็นแป๊บนะครับนะ นะครับหมูแดดเดียวนะครับไม่มีแล้วนะครับเนาะเจ้ามันขึ้นลาหมดแล้ว ภาพลอยมาเลยลงนะครับว่าอ๋อมแอมนะครับ วันนี้เกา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 คันคันยังคันนะครับเกาไปแล้วนะครับเมื่อกี้บี้ไปแล้ว กินยังไม่หายเลยนะครับกินยังอยู่นะครับนะมีพรสยามบันเยอะนะลุงว่า มาช้ากันลุงมงคลนิ่มนวลนะครับผู้พันต้นกล้าทัพอากาศไทยนะคุณวราพรสมพรนะครับนะพัชรีคนแป้จับดูเครื่องนะครับว่าร้อนหรือยังนะครับนะพัชรีบอกมาก็1 ชั่วโมงนะครับ1 ชั่วโมงพอดีนะครับนะในเตี้ยโพที่หลังทำตัวใหญ่โตปากดีนะครับนะมันเพิ่งมานะครับในไก่พวกนี้ทำเป็นเนี่ยกูใหญ่เนี่ยเห็นใหญ่ก็ป้าเนี่ยใหญ่ก็ป้าจังเลยนะไปกกอกไปนอนคืน2 คืนนะครับนะรู้หมดทุกอย่างเลยนะกกอกนะครับรู้ตั้งแต่ยันใต้ดินนั่นนะครับมันบอกนะ FC ก็พากันกราบมันโอ้ยบอกคุณทูหนัวเอ้ยนะครับนะโอ้ยคนอื่นเขาว่าโง่ทั้งนั้นนะครับช่วยเตี้ยเราก็ไม่ได้นะครับไอ้เตี้ยเราไปคืนเดียวรู้หมดนะครับนะ นะครับน่าสงสัยมันเป็นนะครับแสนตำรวจโทหรือเปล่าไม่รู้ไอ้เตี้ยนี่น่าจะเป็นแสนตำรวจโทนะนะครับมันไปวันเดียวรู้หมดเลยนะครับว่า นะครับมันรู้จนกระทั่งที่ว่านะถ้าอีดากดำนะถึงทางตันเดี๋ยวลุงพลก็จะมาช่วยเองนะครับว่า เหี้ยส้นตีนยัดปากแม่งเลยนะครับสนมเยานะครับนะ นะครับคุณยุพินนะครับเอาส้นตีนยัดปากมันเลยครับว่า นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ลุงมงคลจะขอลงก่อนนะครับเนาะจะ4 โมงแล้วนะครับเดี๋ยวลุงมงคลออกไปทำธุระนะครับเนาะ4 โมงก็ไปทำธุระประมาณสัก20 นาทีนะครับไปกลับประมาณ20 นาทีต้องรีบไปแล้วนะครับมันรู้ยันนะมันรู้ยันนะเมนแม่นะครับเมนแม่มุทีมาเลยอ๋อไม่ใช่นะครับมันรู้ยันนะเมนเมียมุทีมาเลยค่ะลุงมงคลขานะครับนะโอ้นะครับเละเทะนะตื่นแล้วลงนะครับว่า นะครับ พี่ดูพระได้เครื่องรางของขลังเล็งเหม็นยิ่ง มันแปดแปดนะครับ หมาดำเสร็จเรียบร้อยแล้วเลยนะครับ ยังนะครับลุง พอรู้ไหมนะครับ <laughs> นะครับ โอ้ นะครับ มันจะขายของประเภทพวกนี้ มาแล้วเข้ามาขายของอย่างเดียว ถ้าไม่ขายของก็รับบริจาคนะครับ สองอย่าง <laughs> นะครับนะ ถ้าไม่ขายของก็รับบริจาค อย่าลืมนะครับ ลุงมงคลก็ขายนะครับนะ นะครับ ช่วยกันสนับสนุนหน่อยนะครับเนาะ ชามาดี้พีชนะครับ สามกล่องนะครับ กับครีมอาบน้ำหนึ่งขวดนะครับเนาะ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาท เก็บเงินปลายทางนะครับ โทรไปเลย 063323 นะครับ 5014 นะครับเนาะ หน้ากากขาวก็ โอ้โห ทำเช็คอินน่ะ เกาะดูดรีสอร์ท แต่สภาพห้องคนละเรื่องเลยนะครับ ว่า นะครับ โอ้ย นะครับ หน้ากากขาวอย่าไปว่าให้เขานะครับ นะครับ เดี๋ยวเขาอายนะครับ กลุ่มดากดำคงไม่คิดว่าจะมีช่องลุงมงคลมาขัดผลประโยชน์ของพวกเขา <coughs> มาไม่ดีนะครับ เราจัดการหมดนะครับ ดีนะมีพี่หลวงมาช่วยนะครับเนาะ ตอนนี้พี่หลวงก็ออกไปตามหานะครับ ไปนั่งเฝ้ารถว่าใครจะมา เกาะติดสถานการณ์นะครับ 24 ชั่วโมง ตอนนี้พี่หลวงก็ไปตั้งเต็นท์หน้าหลังโรงพักนะครับนะ ไปเยี่ยวก่อนโว้ยนะครับ ไม่ไหวแล้วนะครับ จะหนมรถนะครับ ว่า อิ้วนะครับ นะครับ ไม่ใช่ไปเยี่ยวหรอกครับ มันราดไปหมดแล้ว <laughs> ว่า นะครับ สำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับนะ ไม่แน่นะครับ เดี๋ยวอาจจะ 4 โมง 5 โมงขึ้นอีก แมงขึ้นเยอะๆ เลยนะครับนะ เดี๋ยวมันจะมาต่อยมดฮีมัน เห็นนะครับ ให้ตามันเขียวไปเลย มดนี่ ศอกอีก นี่นะครับ ไหนมันรู้มั่งว่าใครเป็นใครนะ